สวัสดีครับแม่ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ไปครับ สวัสดีครับ
เสียดายแฮงครับผมท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาอุ้ยนำหาเบิดบ้าน เบิดหมู่บ้านสองหมู่บ้านเด้ได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นฝันหรือว่าเลขในบักแตงดอกว่าซั่น9290ว่าซั่นอุ้ยนำหาจังไดก็บ่เห็นได้แต่ว่ากลุ่มพอเที่ยงได้ยินแต่ว่าเพิ่นฝันหรือว่าความจริงของงวดที่ผ่านมาแม่ไป
งวดนี้บ่
บ่งวดก่อนนั่นที่ว่า
งวดก่อนน่ะ
เลขในบักแตงนั่นมันเป็นความฝันหรือเป็นความจริง
บัดนี้แม่ก็สิไปเก็บบักแตงต้มถมบาด
อันนี้ความจริงความจริง
โอ้ความจริง
ความจริง
เลย
อ๋อเอาเว้าให้ฟังแหน่
มันเป็น
มันเป็นตัวเลข
คือหกเนาะลูกหลา
แม่นค่ะ
บัดนี้ก็ตัวหนึงก็คือจังคือเก่าเนาะ
แม่น
บัดนี้มันก็เป็นลูกไผ่ในว่า9009ลูกไผ่นี่ก็ว่าอยู่
โอ้ย
มันมีเลขเท่านั้นบ่ได้เลขหลายขุมใด
ครับ
เลขนิดหน่อยหนึ่ง
โอ้ครับผม
โอ้6290จังซี่บ่09จังซี่บ่โอ
เออ เออ้
ยเสียดายเนาะก็แม่นนำพ่อครับผมท่านผู้ชม
ว่า แม่น
พอ FC ว่าสิว่าโอ้ยมันปัญหามันออกไปได้จักเว้าสู่ฟังบ่แม่นเด้ครับนำหาอีหลีครับผมงวดที่ผ่านมา
เข้าใจอยู่ลูกเข้าใจ
นำหาบ่เชื่อถามเบิ่งโลดครับ ในบ้านหนองห้างนำหาสองหมู่บ้านพุ่นแต่ว่าบ่เจอแม่ไปเลย
จักไปลี้อยู่ไส <laughs>
จักไปหลีอยู่หม่องใด หม่องใดเคยไปก็ไปลัดก็บ่เห็น
โอ้
<laughs> บ่ต้องมาหัวขวนดอก <laughs>
งวดนี้เนาะแม่ผันได้บาดนี้
เอางวดนี้ละ
งวดนี้นี่แม่นอนแล้วบัดนี้กบมันฮ้องเก้าเก้าเก้าอยู่ในสาบาด
กบอีหยังสิไปห้องเก่าเก่า
บ่ฮู้แล้วมันบอกแม่
ก็เสียงกายว่าคือได้เนาะ
บ่กบได้นี่ลูกหล่ะ
เสียงกบอีหลี
เออ
แน่มึงกล้องพี่แม่แน่มึงกล้องพี่แน่มซื้อกล้องเดี๋ยวมันเกิดมาหาผมเองเด้อ
กบได้ลูกหล่ะบอกแม่นเก้าเก้า
นี่กล้องนี่
กบมันฮ้องบอก
มันเป็นความฝันหรือเป็นความจริง
แม่นอนแล้วสิผันคือบ่ผัน
เป็นสลืมสลือ
เออ เป็นสลึมสลือนะ
สิว่าฝันก็บ่แม่นสิว่าความจริงก็บ่ใช่
สิว่าผันก็บ่แม่น
ครับ
เออบาดนี้บาดสุดท้ายบัดนี้997
โอ้997
997
997
เออ
ครับ
997ครับผม
แม่ก็นอนฟังอยู่ไดมาไปหาลูกนี่บ่เนาะตัวนี้คือสิซื้อรัดนี่เบิดแม่ว่าในใจเด้นี่แม่คิดว่า
อย่าลืมหันหัวลงนำเด้เก้ากับหกตัวเดียวกัน
เออ ลูกก็บอกอยู่ แม่นความลูกไผ่อยู่ 997อยู่ท้าย
997
ได้ยินเป็นเสียงคนเลยบ่ครับคุณแม่
กบแล้วฮ้องอยู่ผาฐานน่ะ
อ่ะ ลองเบิ่ง มันว่าจังได
เพิ่นก็ฮ้องว่า เพิ่นอันตัวหนึ่งนั่นได้ยินอยู่ข้างพี้ ตัวสองอยู่นี่ว่า 999 อันกบตัวฐานนี่เพิ่นฮ้อง เพิ่นบอกสามโต
ครับ
เออ
กบตัวที่สามฮ้องสามโต
กบตัวที่สองนั่น 99 ห่วย ไปหาอีปอกก่อนนะว่ะ อีหยังจังสิฮ้องแนวนี้กบ คู่เทื่อนั่นกล้าบอก ก็ถืกนอชุดนั้นกล้าบอก
กล้าฮ้อง
วันนี้แม่นกบ
กบ
9 9 ลูก
997 บ่ครับ
เออ กบเด้ฮ้อง บ่แม่นกา
ถ้าแม่นเสียงกามันก็ชัดเจนแน่เนาะแต่ว่าเสียงกบหยังนี่มาฮ้องเป็น
ครับ
997
ชัดเจนคือกันได้ลูก
แม่นบ่แม่
ชัดเจน
เออ
อ๋อ
บัดนี้มันสิมีช้างโตบักใหญ่หนึ่งบัดนี้
โอ้
ช้าง
มีช้าง
ช้าง
ช้างนั้นมันจะน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ จังซี่
มาแต่ไสช้าง
แม่ก็บ่ฮู้คือกัน มาหาแม่อยู่เฮือน
โอ้
บัดนี้ก็เลย มันแนมไปบรรลุนผู้บ่าวเนี่ยในงาช้างเป็นชุดสีกากี
โอ้ ผู้บ่าวตำรวจมาหา
เออ โวยง่าย โวยง่ายอยู่จังซี่ติ มือยาวๆ
เพิ่นว่าจังไดกับแม่แน่
เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง แม่ว่าเอาแม่ไปนำแหน่ แม่จะตาย
โอ้ย
เอาบ่ได้ดอก เพิ่นว่า
ค่ะ
เพราะว่าแม่บ่ทันหมดบุญ
โอ้ย แน่นอนมันเป็นตำรวจธรรมดานะ บ่าวแอมเนาะ
ครับผม
นี่เป็นเจ้าที่ เป็นยมบาล ผมบ่จักแหละแนวนั้น
บ่ฮู้แล้ว จะได้ชุดเทกิ
ยมบาล ยมทูตเป็นทันที
อยู่จังซี่
อ๋อ
แต่บ่เฮ็ดแม่เด้อ
แต่เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
แต่ว่าเพิ่นก็มาหาซื่อๆ
มาหาซื่อๆ เพิ่นก็กลับ
มากับช้าง
มากับช้าง ผัดงาผัดเป็นคนใส่เสื้อสีกากี
โอ้ งาช้างนั่น
เออ ช้างเพิ่นก็ไปข้างพุ้น เพิ่นก็อยู่ โวยง่าย โวยง่ายอยู่ มาเฝ้าเด้นี่ บ่ได้มาเอาเด้นี่ เพิ่นว่า
โอ้ มาเฝ้า
เออ เพิ่นว่าแค่นั้น
โอ้
บาดนี้นอนลงไปอีก บาดนี้นอนลงไปอีก รถ คือรถจกนี่ รถจกนั่น
รถแมคโคร
รถแมคโครนั่น
ครับ
บาดนี้มาคนเฒ่าคนหนึ่งกับผู้บ่าวอีกสามคน งวยง่าย
เครื่องมันหอน
งวยง่ายอยู่ เอาแม่ไปนำแหน่
ผู้เฒ่า
บ่เอาไปบ่ได้เพราะว่าแม่ อันเขารับแม่บ่ได้เพิ่นว่า
อื
สิผู้เฒ่าผู้หนึ่งกับผู้ชายสามคน
ม แสดงว่าอายุยืนได้แม่ไปนี่ ผู้เฒ่าคนหนึ่ง
เออ
กับผู้บ่าวสามคน
เออ
อ๋อจะบ่เป็น93บ่เนาะผู้เฒ่าก็เก่าเด้แต่เก่าเนาะ
แม่น ผู้เฒ่าก็เก้าค่ะ
เพิ่น แม่ว่าเอาแม่ไปนำแหน่บ่ได้มาเอาแม่ไปนำเด้เผาแม่ได้นี่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาเฝ้า
เพิ่นมาเผาเพิ่นล้อมเลยได้
อื ม
โอ้ยนบให้มาเอาก็บ่มาเอาเนาะแม่ว่าอยู่
เบาแล้วเนาะมันคนยังมีบุญหลายอยู่เนาะคันเอาไปยังสิได้บอกเลข
เพิ่นบ่เอา
FC เนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังกับแม่บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บอกผู้มาสามคนสี่คนนี่
บ่ บ่ บ่
อ๋อ
อุ้ยแต่ว่ารถแมคโครมันต่อกันบัดนี้สร้างนั่นก็สร้างใหญ่มันสิมีงวยง่าย
อืม โอ้ยแสดงว่า
งวยง่าย
สิได้โชคใหญ่แล้วได้นี่
ครับครับแม่นๆครับโอ้
งวยง่ายอยู่
โชคใหญ่ได้สร้างก็สร้างใหญ่สร้าง
ครับ
สร้างใหญ่เด้บ่แม่นสร้างน้อยเด้
นี่ก็เป็นสัตว์มงคลพร้อมเนาะ
แม่นๆครับพ่อเทือง
ลูกหล่า
สร้างก็เป็นสัตว์มงคลนำครับผม
ครับ
รถแมคโครนี่ก็เป็นรถแมคโครเป็น
แม่แม่ว่าสิซื้อถึงที่997
ครับ
แม่ไปสิเล่น997
เออ
เอาไว้จักใบแล้วบ่
อันโทรหาอีหน่อยว่าสิเอาไว้อยู่นี่บ่ทันเห็น
เนี่ยผู้เฒ่าคนหนึ่งกับผู้ชายสามคนนี่บ่แปลบ่แปลให้พี่ให้น้องบ่แปลให้
ลอตเตอรี่
FC บ่
แม่ว่ามันสิออกอยู่บ่แม่สงสัยโตกบห้อง
เอามันก็มีทั้งบนทั้งล่างตัวล่ะ997ออกบนจังซี่93ออกล่างก็ได้ตัว
โอ้ยมันก็แล้วแต่มันจะหันไปที่เนาะลูกเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
บ่ได้ว่าเด้ตุน
อ่ะพอเที่ยงแปลให้เนาะผู้เฒ่านี่ก็เป็นน้ำเก่ามาสามคนกับผู้บ่าวสามคนได้แปลให้เป็น93เด้อครับชุดนี้ไผมากก็เอาบ่มากก็เอาแต่ของแม่ไปก็ได้ครับผม997ของแม่ไปนี่
จ้า เออแม่น เออ
เพราะว่าพอเที่ยงว่าเลขมันมีทั้งบนทั้งล่างหามันมา997บน93ล่างภาษีเสียดายเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงได้แปลให้ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ไปประจำของงวดวันที่1มิถุนายน2568เนาะครับผมเนาะกึ่งหลับกึ่งตื่นครับผมสิแม่นฝันกับบ่แม่นสิแม่นว่าลูกได้ยินเองกับบ่แม่นครับผมกบฮ้องกบฮ้องบอกจังได๋บอกเลข3ตัว997เพิ่นว่า997
แม่น
3ตัวจะๆเลยครับผมท่านผู้ชม หลังจากนั้นมันแม่ไปเพิ่นก็ฝันเห็นช้างเข้ามาบ่จักช้างบ่จักผู้เฒ่าเนาะครับผมเนาะผู้เฒ่าคนหนึ่งพาเด็กน้อยวัยรุ่นมา3คนเลยแปลให้เป็น93ผู้เฒ่าก็น้ำเก้า ผู้ชายวัยรุ่น 3 คนก็คือ 3 นะครับผมเนาะ ก็เลยมีทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ 997 กับ 93 ไผมักตัวใดชุดใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะ 93 ก็เลขงามเด้ 97 ก็งามครับผม ไผมักก็พิจารณาเอาเองเนาะครับผมเนาะ เอ้า พอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแหละครับผม แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าแนวทางของงวดวันที่ 1 มิถุนายน ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน ก่อนจากกันมื้อนี้พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปขายของดีดี โชคลาภก็มานำก้นเนาะครับผมเนาะ ท่านใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้พร้อมๆ กันเลยครับผม
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พอเที่ยงเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา